สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบีอีกแล้ว วันนี้อยู่บ้านพักร้อนอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้มาแต่บ้านพักร้อนแล้วก็ทำกิจกรรมที่บ้านพักร้อนบีหวังว่าทุกคนจะไม่เบื่อนะจริงๆเพราะว่า จากที่ทำงานมาแล้วก็ต้องกลับมาดูที่บ้านพักร้อนเนาะปลูกนู่นนี่นั่นนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูก นี่เลยเตแดง นี่นะทุกคน อันนี้ในภาษาฟินเขาจะเรียกว่า punaherukka punaherukka นะคะ ก็ ไอ้ลูกแบบเนี้ยที่บีไปเก็บบ้านหมอทุกคนที่บีถ่ายคลิปให้ทุกคนดู ทุกปีเลย แล้วคราวนี้บีก็เลยตัดสินใจว่า เออ เดี๋ยวปีนี้แหละบีจะปลูกนะคะ ไอ้ตรงที่บีจะไปปลูกเนี่ย มันอยู่ตรงเดี๋ยวบีพาไปดูแล้วกันนะคะ ก็คือว่าบีซื้อมาสองคือใจจริงอะอยากจะได้ไอ ไอไอ gooseberry อะทุกคน karviainen อะบีบอกพี่ติ๊กตลอดบอกว่าเออบีจะไปซื้อ karviainen อันนี้บีซื้อมาวันนี้นะคะบีเพิ่งไปซื้อมาเลิกงานเสร็จปุ๊บก็ไปช็อปมาเลยเนาะบีกะจะไปซื้อ karviainen ก็คือ gooseberry เนาะแล้วคราวนี้บี บีซื้อมาผิดแต่ทุกคนดูบีซื้ออันนี้มา คือบีมองดูผ่านบีนึกว่าใช่ไงเหมือนใช่ไหม แต่จริงๆแล้ว ทุกคนแต่จริงๆแล้ว นี่มันเป็นแบบ แบบเดียวกันนะทุกคน อันนี้ก็คืออ่าอันนี้เป็น valkoherukka valkoherukka แล้วก็อันนี้คือ punaherukka มันเป็นสายพันธุ์มันเป็นแบบเดียวกันเลยทุกคนเนี่ย อันเนี้ย เห็นไหม โอ้ยบีก็เลยแบบอุ้ยจะเอายังไงดีพี่ติ๊กบอกว่า อ่า จริงๆแล้วให้ปลูกได้แค่ต้นเดียวนะคะ ก็คืออ่า gooseberry เนาะแล้วคราวนี้บีอ่ะคิดว่าแล้วเราก็ชอบกินไงทุกคนอยากอย่างที่เห็นไปเก็บบ่อยๆนะเก็บทุกปีเนาะบีชอบกินอันนี้ด้วยไงบีก็เลยว่าแหกกฎนิดนึงอะไรเงี้ยอยากจะปลูกสองนะคะพอดูดูแล้วเนี่ยก็คือขนาดเขาจะสูงเท่าประมาณแบบสะโพกเราอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าตรงนี้เขาก็จะบอกเราเนาะบอกว่าเออมันสูงขนาดไหนนี่นะคะเออคนยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็สูงประมาณเนี้ยสะโพกอะไรประมาณเนี้ยเออโอเคบีก็เลยว่าแหกกฎ <laughs> ซื้อสองมาแต่ว่าอย่างที่บีบอกไปบีอยากได้ gooseberry ใช่ไหมแล้วก็บีก็จะเก็บไอ้ตัวนี้ไว้ นี่นะคะ แล้วก็จะลองไปถามที่ช็อปดูว่าเปลี่ยนได้ไหมนะคะ ถ้าเปลี่ยนได้อะบีก็จะเปลี่ยนนะทุกคน เพราะว่าบีอยากจะกินไอ้ตัวนั้นมากกว่านะอืมอยากจะปลูกไอ้ตัวนั้นมากกว่า เพราะว่าอันนี้มันก็เหมือนกับอันนั้นนะทุกคนอืมเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันออกผลผลิตแบบดกๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบว่ากินไม่ทันเออ <laughs> ก็คิดไว้ว่า ก็คิดไว้ว่าอย่างนั้นนะ อืม เดี๋ยวบีให้ดูราคาก่อนนะ ไอไออ๋อราคาเดียวกันนะคะ ไอตัวเนี้ยเนาะ punaherukka เนี่ยเจ็ดยูโรเก้าสิบห้าก็แปดยูโรทุกคนแปดยูโรคูณอ่ะให้คูณสามสิบนะคะ ก็จะได้เป็นเงินไทยเนาะแต่สามยี่สิบสี่ ประมาณสองร้อยสี่สิบบาทอะค่ะต้นหนึ่งอืมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยแต่ก่อนจะปลูกอะบีก็ต้องไอ้นี่ด้วยนะ คือแบบว่าต้องหาพื้นที่ให้เขาอะทุกคนบีต้องย้ายดอกไม้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูตรง แปลงดอกไม้กันเลยค่ะ คือวันนี้งานเยอะพอสมควร ทุกคนเห็นบีใส่เสื้ออย่างเงี้ยคืออากาศดีมาก คือร้อนมากเลยนะทุกคน ไม่ว่าอากาศดีคือร้อนเลยแหละ วันนี้คงจะเป็นวันที่แบบว่าร้อนสุดๆเลยในที่ฟินแลนด์นะคะ ก็สักประมาณยี่สิบสองครึ่งอะทุกคน ร้อนมาก โอเค เดี๋ยวบีให้ดูตรงนี้ดีกว่า ทุกคนบีเตรียมหลุมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยค่ะ แป๊บๆก็ต้องวิ่งไปไล่เป็ด เดี๋ยวไปดูว่าที่ชายหาดบีเอาอะไรไปไล่เป็ดไปดู
Ui hitto. Tää kun laittaa, nyt tää oli hiljaisimmillaan. Mä alkoin kokea, että nyt tää on ihan järkyttävän kova. Kuuntele, nyt pidä korvias.
อืม อ้าวเอ้ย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 อุ้ยก็ ทุกคนดูพี่ติ๊กซื้อจริงๆแล้วอ่ะ อันเนี้ยมีตั้งนานแล้วแหละ ดู อันนี้ก็งวนเก่าของบี ไอสีดำอ่ะ
Tuossa nyt tulee
มันขี้ใส่หัวไปแล้วทุกคนจะบอกให้
Teekkä.
มันไม่กลัวเลย
Teekkä tulee katsomaan.
แล้วก็อันเนี้ยคือเรามีมานานแล้ว แต่ว่า <laughs> มันก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ทุกคน อืม มันอาจจะกลัววันแรกสองวันใช่ไหม แล้ววันถัดไปมันก็ชินนะคะ เออ บีก็ไม่รู้จะทำยังไง อืม ขอบคุณนะคะสำหรับ หลายคำแนะนำเลยเนาะ บอกว่าให้ทำหุ่นไล่กา สิ่งถัดไปที่บีจะทำก็คือนั่นแหละค่ะ หุ่นไล่กา แต่ว่าหุ่นไล่กา แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราให้พี่ติ๊กลอง อันนี้ดูดูใหม่อีกทีนึงเนาะ เสียงนกนะคะ เสียงนกเสียงกา อืม ลอง ดูอีกทีนึง
Ei tää, ei tää vissiin enää toimi edes.
มีแต่เนน
Toi, toi, tota, toi
อ๋อ
tunnistin. Tässä teoriassa oli tää tämmönen tunnistin.
อ๋อ อืม อันนี้มันจะเป็นแบบว่าถ้านกเดินผ่านอะไรเงี้ย ไอ้ถ้าเป็ด ถ้าเป็ดเดินผ่านเงี้ย มันก็จะมีแบบเสียงอะทุกคน มันเหมือนไฟอะ ไฟที่แบบว่าคนเดินผ่านปุ๊บขโมยเข้าบ้านปุ๊บไฟเปิดปั๊บอะไรเงี้ย อืม โอ้โห ทุกคนวันนี้รวมกันนะคะ ดูเอาเบียร์เอาอะไรไปตั้งไว้ ทุกคนอย่าว่าอย่างงู้นอย่างงี้งั้นเลย เดี๋ยวบีพาไปดูนะ มันหนักขนาดไหน หนักแบบหนักสุดๆเลยนะ เดี๋ยวบีพาไปดูค่ะ ตอนที่เรามาเนาะ นู่นมันอยู่ฝั่งเพื่อนบ้านทุกคน เดี๋ยวจะซูมให้ดู อยู่ฝั่งเพื่อนบ้านนี่เห็นไหม มันรอเลยจ้า นี่ พอบีเอาไอ้หัวใจอันเนี้ยไปวางไว้ <laughs> แล้วมันกลัวทุกคนเนี่ย มันกลัว มันก็คงยืนมองอยู่อะนั่นน่ะ มันยืนมองอยู่ เอาอะไรมาวางวะ เดี๋ยวก่อน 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 ทั้งหมดรวมกันแล้วนะคะ ยี่สิบตัวทุกคน หนักไหมอะ ยี่สิบตัวนะคะ ดูทุกคน ไอเห็นดำๆนี่ใช่หมดเลยนะ ใช่หมดเลยทุกคน ดูแล้วมันก็มาผลัดขนนะ มันมาผลัดขนนะดู เต็มเลยอะ ทุกคนดูสิ ดูค่ะ มันมาผลัดขนนะดู แล้วก็ขี้เป็ดดู โอ้โห นู่นนะกองเบ้อเร่อเลย อันนู้นคือมันผลัดขนนะดู เต็ม เต็ม โอ้โห ทุกคน มองไปเผินๆ นึกว่าเห็ดที่ไหนได้ ขี้เป็ด โอ้ย โอ้ย ดูมันรออยู่ฝั่ง เชื่อเขาเลยอะ เชื่อเขาเลยอะ คือแบบ โอ้โห เป็ดมึนมากทุกคนดูค่ะ เดี๋ยวว่างงนี้ดู มันมาผัดขนทุกคนดู ขี้เป็ดเยอะขนาดไหน โอ้ บีแบบ โอ้ย ตาย เยอะมาก โอ้ย แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ โอ้โห แม่บีทำทางให้มันเดินขึ้นมาซะแบบอย่างดีเลย อืม ไอตรงนี้ก็คือตรงที่เรือแล้วนะทุกคน ดูแม่มันเดินขึ้นมาสบายใจเฉิบเนี่ย รอยเท้าเป็ดเต็มเลย อืม นี่จ้ะ โอ้โห ฝั่งนี้ ฝั่งนี้บียังเดิน โอ้โห ตอนแรกบีกะจะเก็บเห็ดดอกนั้นทุกคนดู ใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวบีจะรอให้มันใหญ่เลย คือจะดูว่ามันใหญ่ได้ขนาดไหนไงทุกคน นี่นะดู ใหญ่เบ้อเร่อเลยอะ <laughs> แม่มองมันเพลินนึกว่าขี้เป็ดดูจริงๆอืม ดูค่ะ ดำ ดำ โอ้ย เพลียเลย ขอบคุณนะคะ บีจะทำหุ่นไล่กา บีจะทำหุ่นไล่กานี่แหละต่อไปอ่ะ ดู โอ้ คือเยอะมาก ทำไมในกล้องมองไม่เห็นก็ไม่รู้ โอ้เยอะ โอ้ย โอ้โห ทุกคนมันขึ้นไปถึง โอ้โห โอ้ยบียังไม่ได้มาฝั่งนี้อะทุกคนดู ขึ้นมาถึงตรงนี้เลยอะ ดู โอ้ยตายแล้ว โอ้โห อุ้ยหนักมากเลยอะทุกคน ดูค่ะ ตั้งแต่ตรงไอ้นี่ลงไปเลยอะเนี่ยใช่หมดเลยดำๆอะ โอ้โห อย่างนี้ก็ไม่ไหวไหมอะ ยังรออยู่ฝั่งโน้นอยู่ เพราะว่าถ้าไอตัวนั้นมัน work อะ ไอบอลลูนนั้นมัน work อะบีก็จะทิ้งไว้ตรงนั้นละค่ะ ให้มันแบบว่าข้ามคืนไปเลย อืม โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยกับเป็ด อ๋อมีคนถามนะคะว่า เป็ดอะ มีใครเป็นเจ้าของไหมใช่ไหมคะ อันนี้คือเป็ดตามธรรมชาตินะคะทุกคน ประมาณเดือนเก้าหรือเดือนสิบนี่แหละบีไม่บีไม่แน่ใจเดือนเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะมีช่วงให้ล่าค่ะ แต่ว่าคนที่ล่านี่ต้องบอกว่ามีใบนะ มีใบล่าเป็ดนะ แล้วเขาก็จะแบบว่า กำหนดให้แบบเออหนึ่งคนล่าได้กี่ตัวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนกับตัวมูสอะค่ะ เหมือนกันเลยกับตัวมูสว่าเออหนึ่งคนได้ล่าได้กี่ตัวนะอะไรเงี้ย ตัวแบบตัวใหญ่กี่ตัว ตัวเล็กกี่ตัวอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยค่ะ ที่ฟินแลนด์จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นช่วงๆ ช่วงล่าเป็ด ช่วงล่าห่าน ช่วงล่า โอ้โห ดูหงส์ นู่น อุ้ยสวยมาก ดูสวยมาก แต่หงส์นี่ก็คือล่าไม่ได้นะคะ อืม หงส์นี่บีไม่แน่ใจเป็นสัตว์สงวนหรือเปล่าไม่รู้อืม นะคะ อันนั้นตัวหนึ่งใช่ไหมนู่นขาวๆนู่นอีกตัวหนึ่ง ไหนล่ะ เห็นชัดไหมนู่นนะคะขาวๆนู่นอีกตัวนึงเห็นไหม นู่น อืม อ่าทุกคนคะเดี๋ยวเราจะมาเพาะกันก่อนเนาะอันนี้นะคะ ก็จะมีรุกโกลานะคะ รุกโกลาแล้วก็จะมีบีจะปลูกแรดิสด้วยนะทุกคนนี่นะคะบีก็แช่น้ำไว้เนาะอันใหญ่ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดผักชีนะทุกคนนี่นะคะ บีดูในคลิปคลิปนึงอ่ะดีมากเลยทุกคนตอนแรกปกติเราอ่ะจะชอบแบบว่าแช่เมล็ดพวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือเทลงไปในแก้วหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาแบบแนะนำได้ดีมากเลยให้ใส่ทิชชู่นะคะก็คือเมล็ดมันจะได้ไม่ลอยแล้วก็ทุกเม็ดมันก็จะจมน้ำแล้วก็เราก็หาภาชนะแบบนี้ทุกคนใส่แล้วก็วางแบบนี้คือมันก็จะจมแล้วมันก็จะอยู่ในแบบว่าห่อเดียวกันอืมประมาณนี้เลยค่ะอู้มาทุกคนอันเนี้ยบีซื้อมาจากไทยนะทุกคนคือนานมากแล้วอะนานมากๆเลยนะคะก็ยังเหลืออยู่นะก็ยังเหลืออยู่อันนี้ก็ปลูกทุกปีนะคะปลูกทุกปีเลยปกติแล้วบีจะหว่านเป็นแบบว่าเป็นแถวเป็นแถวไปแต่ครั้งนี้นะคะบีจะทำแบบว่าเป็นแบบเป็นหลุมเป็นหลุมอะประมาณนั้นนะทุกคนอืมก็ได้กินผลผลิตเหมือนกันนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากให้รากสวยอย่างเงี้ยเราต้องอ่าไปเพาะก่อนแล้วค่อยมาแยกต้นอีกทีนึงแต่ว่าคือขี้เกียจ <laughs> บีขี้เกียจเนาะคือมันต้องปลูกเยอะมากเลยทุกคนบีก็เลยอาจจะทำเป็นวิธีเดิมนะคะก็คือก็ได้กินเหมือนกันนะคะแต่ว่ารากแล้วก็ต้นอ่ะมันจะไม่ใหญ่เท่ากันกับอ่าถ้าเราเพาะเนาะอืมมาค่ะเดี๋ยวมาลงหลุมกันเลยนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นอุ้ยตอนนี้ยุงเยอะมากทุกคนยุงที่ฟินแลนด์ตัวใหญ่ด้วยนะนี่นะคะเป็นผลงานของวันนี้นะคะก็จะอันนี้ก็จะเป็นโกเลนตรีนะคะเอ่ ผักชี ผักชีนะคะ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นแมงลัก ใบแมงลักนะคะ เดี๋ยวบีค่อยแยกอีกทีหนึ่งเนาะ ก็คือเพาะตรงนี้ไปก่อน แล้วก็อันนั้นก็จะเป็นอ่า radish นะคะ radish เนาะ อันสุดท้ายนั้นจะเป็นแบบว่าว่างๆ <laughs> อันนี้คือว่างๆไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆค่อยขยายออกอีกทีนึงเนาะ นี่นะคะสาม สามแปลงผักของเรา เดี๋ยวรอดูกันค่ะ เดี๋ยวบีจะขออ่าโอ้ยุงเยอะมาก เดี๋ยวบีจะขออ่าเอาผ้ามาคลุมนิดนึงเนาะ เป็นพลาสติกนะคะเอามาคลุมเนาะ เพราะว่าตอนกลางคืนแอบหนาวอยู่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักของเรานะคะ เดี๋ยวมุมนั้นนะที่มีถังนะทุกคน เดี๋ยวบีจะปลูกแตงโมนะคะ นะเดี๋ยวบีจะปลูกแตงโมนี่ค่ะ เย่ลองดูปีแรกนะ จะได้ผลผลิตเปล่าไม่รู้นะ รอชมนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือซากุระของเรานะคะ คือปีนี้คือเยอะมากๆเลยนะทุกคน แต่ว่าปีนี้นะคะ ต้นนู้นน่ะ ยังไม่ออกดอกเลยทุกคน เพิ่งจะผลิตนะคะ เพิ่งจะผลิตแบบตุมๆนะเนาะเพิ่งจะออกดอกตุมๆ แต่อันเนี้ยสิคือแบบเต็มต้นเลย แต่เพียงแค่ว่าพื้นหลังอะมันเป็นสีเขียวหมดเลยไงทุกคน มันก็เลยมองไม่เห็นเยอะนะคะ แต่ว่าตรงที่บีเนี่ยคือแบบโอ้โห คือจุกๆไปเลยจ้าเยอะมาก ทุกคนดูหงส์สวยมาก ตัวใหญ่มากเลยอะ นี่นะคะหงส์เนาะ กระพือปีกให้ดูหน่อยเร็ว โชว์กล้องหน่อยเร็ว กระพือปีกให้ดูหน่อย กำลังหาอะไรกินสักอย่าง แล้วก็ move มาที่ฝั่งนี้นี่จ้ะ อันนี้คือเจ้าถิ่น ตัวใหญ่หกตัวนะคะทุกคน ตัวเล็กกับลูกอะสิบสี่ตัว ทั้งหมดยี่สิบเต็มๆจ้ะ อืม นางไม่กล้ามา นี่ไง <laughs> หัวใจเรา หัวใจเราอยู่ที่ท่าน้ำ อืม โอ้โห วันนี้ก็กวาดไม่ไหวอะจากขี้เป็ดนะ รอให้มันแห้งจริงก่อนทุกคน ถ้าจะต้องให้บีเก็บจริงๆนะ อืม อุ้ยดูหงส์อะ ตัวนั้นน่ะ ตัวนี้นะคะ มันกำลังจะมาหากัน นี่แล้วก็ตัวนั้น นี่ค่ะ บีมาถึงแล้วนะ เมื่อกี้น้องไปถามที่แคชเชียร์เขานะบอกว่าเธอฉันซื้อมาผิด ขอเปลี่ยนได้ไหมนางบอกว่าได้ได้ได้เออน่ารักมากเลย มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเบียเนี่ยที่บีอยากจะได้นั้นคือแบบไหนนะคะ โอเค <laughs> ทุกคนต้นมันควรจะเป็นอย่างนี้ใช่ อันนี้แหละคือแบบว่า เออ เออ นี่นะ มันจะมีสีนี้ด้วยเนาะ แต่ว่าบีว่าอันนี้มันหวานไปบีไม่ชอบเนาะบีอยากได้สีเขียวนะคะ โอ้โห เกือบหมดเลยเหรอสีเขียวดู ทุกคนดูสีนี้ อันนี้คือสีแดงสีม่วงอะเนาะอืมประมาณนั้น ดูค่ะ อันนี้เกือบหมดอะ โอ้โห
Siinä on keltainen ja tossa on punainen.
อืม
Mutta se vähän oli punainen. Sanotaan, että runsasmultainen maa.
นี่นะทุกคนดู แล้วคือต้นเขาแบบทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ มันไม่เหมือนกับฝั่งนู้นน่ะที่แบบโอ้โหดูสวยมากเลยอ่ะนั่นน่ะ อุ้ยแต่พี่ติ๊กบอกว่าทำไมไม่เอาสีนั้นล่ะ บี
Minä ottaisin tän.
ดูพี่ติ๊กอยากได้อันนั้นน่ะโอ้ย แต่บีอยากได้อันเนี้ยดูว่างหมดเลยอะเหลือแค่สองอะแล้วก็แบบ ดูต้นมันอะ โอ้ยหรือว่าเราจะเปลี่ยนใจเอานี้
Ei.
เอานี้ดีไหมแต่อันนี้มันหวานก็หวานอร่อยแต่คือ ไม่รู้อะแต่บีก็ชอบอันนี้นะ อืม อ่าทุกคนก็สรุปเราควรจะเอาเนี้ยแหละเพราะว่า รุ่งก็ต้นมันอะสวยกว่าอืมคือแบบอันนั้นคือมันแบบสเปะสปะมันจะแบบว่าโอ้ย ก็ งงๆเหมือนกันคือมันไปหมดเลยอะอื
Siis se on ihan selvää, että kun tuo punainen kasvaa tämän korkuiseksi, niin se pitää tukea sitten, jos siihen vielä marjoja sattuu tulemaan, koska kyllähän ne,
ม อืม เดี๋ยว อืม แต่อันนี้มันหวานกว่าไงเออ
nehän taipuu marjojen painosta joka tapauksessa ne.
แต่อันนู้นอะเปรี้ยวอันนู้นอะที่บ้านเพื่อนมีแต่ว่าสีเนี้ยที่บ้านเพื่อนไม่มีเออถ้างั้นอะเอาไปแลกกันโอเคโอเคโอเค ดีลค่ะดีลมาเดี๋ยวเอาเนี้ยแหละ